สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องครูพลเมืองที่ดี
ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมวิดีโอเกี่ยวกับครูพลเมืองที่ดี เรามารู้จักความหมายก่อนนะคะว่าพลเมืองที่ดีในที่นี้หมายถึงอะไร
ประชาชนที่ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง
รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม ไม่ละเมิดล่วงล้ำสิทธิและเสรีภาพบุคคลอื่น ๆ ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปรับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับครูพลเมืองที่ดีกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอที่เกี่ยวกับครูพลเมืองที่ดีแล้ว เราก็จะมาสรุปสั้นๆนะคะว่า ครูคือแบบอย่างที่ดีของศิษย์เป็นผู้สร้างสมาชิกใหม่ของสังคม ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพต่อสังคม
ฉะนั้นอาชีพครูต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ